สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2564 นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึง 21 พฤษภาคมนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ไม่มีโปรโมชั่นสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ มีส่วนลดให้ 20% นะคะสำหรับแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบ 3 คำถาม 7 คำถาม และมีส่วนลดให้ 20% สำหรับแพ็กเกจแบบโทรไลน์ 40 นาทีนะคะ ในช่วงเวลากลางวันเนาะ ก็ถ้าว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามค่าครู มาสอบถาม คิวว่างกันได้นะคะ แล้วก็พิเศษมากๆนะคะ ไม่เปิดเป็นคิวด่วน แล้วก็คิวดึกหลัง 4 ทุ่มสำหรับใครที่รอไม่ได้อยากจะดูตอนนี้แหละนะคะ หรือว่าอยากจะดูหลัง 4 ทุ่มเป็นต้นไปดึกๆนะคะ ช่วงแบบกลางวันไม่ว่างนะคะ ว่างเฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคะ ก็สามารถสอบถามค่าครูรายละเอียดนะคะ หรือว่าคิวว่างกันก่อนได้นะคะ แอดไลน์มาเนาะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่1เหรียญนะคะ1เหรียญ7เหรียญ7ดาบ และเป็นไพ่5เหรียญนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณเนาะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา มันมีการรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เขาบอกให้เรารอ เขาบอกให้เรารอค่ะ รอเขาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขามานะคะ รอเขาตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาพร้อมแล้วเขาจะ มานะ เดี๋ยวเขาขอไปทำธุระก่อนนะ เดี๋ยวเขามานะ เดี๋ยวเขาไปเรียนต่อก่อนนะ เดี๋ยวเขามานะ เดี๋ยวเขาไปทำงาน เดี๋ยวเขามานะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันเหมือนข้ออ้างอะเหมือนข้ออ้าง เหมือนอะไรที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้ ให้เรารอคอยเขาอยู่ตรงนี้ ถามว่าเราตามเขาไหม ใช่ เราก็ตามเขาแหละ ถามว่าเรารู้ไหมว่าเขาไปทำอะไร ก็ใช่ เราก็รู้เหมือนกัน คือคุณรอ เพราะว่าคุณ หนึ่งละคุณก็เชื่อใจเขาแหละว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะเดี๋ยวเขาไปทำอะไรเดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาหายไปเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ มันเหมือนกับการรอคอยของคุณน่ะ คุณรู้ว่าเขาทำอะไรคุณรู้ว่าเขาไปไหน นะคะไม่ว่าเขาจะโกหกหรืออะไรก็ตามคุณรู้หมดนะคะแต่คุณก็ยังรออยู่เพราะอะไรคุณอาจจะเชื่อคำหวานของเขาอาจจะเชื่อคำโกหก แต่ลึกๆแล้วคุณเชื่อใจคนคนนี้มากกว่าว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องกลับมาหาคุณ นะคะไม่มีใคร รักเขาได้เท่าคุณอะไรประมาณนี้ไม่มีใครแบบดูแลเขาไม่มีใครแบบใส่ใจเขาได้มากเท่าคุณแล้วคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมานะคะทั้งที่เขาก็แอบทำอะไรลับหลังคุณอยู่ตลอดพูดอีกอย่างทำอีกอย่างนะคะ เนาะก็จะประมาณนี้นะคะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2564 นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ Temperance ค่ะเห็นไหม9ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นมากๆในชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะมารู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนี้มันจะมีการไปๆกลับๆในความสัมพันธ์เหมือนเดิมค่ะ คุณรู้ว่าเขาจะต้องกลับมาใช่เขากลับมาจริงๆนะคะแล้วก็กลับมาแป๊บๆก็ไปอีกกลับมาแป๊บๆก็จะไปอีกความสัมพันธ์มันจะวนลูปอยู่แบบนี้เหมือนกับตัวเขาเอาตัวเองเป็นจักรวาลอะ ทุกคนจะต้องหมุนรอบตัวเขานะคะเขาจะทำอะไรใครก็ห้ามเขาไม่ได้ใครก็ว่าเขาไม่ได้นะคะทุกคนจะต้องฟังเขาจะต้องรอเขารวมถึงคุณด้วยนะคะเขาคิดแบบนี้นะเขาคิดแบบนี้ว่า เดี๋ยวเขากลับมาคุณก็อยู่ตรงนี้แหละคุณรอเขาคุณไม่ไปไหนหรอกอะไรประมาณเนี้ย ไม่ว่าเขาจะทะเลทลายไม่ว่าเขาจะแบบ ทำอะไรพูดอะไรคุณก็ฟังเขาหมดคุณก็รอเขาหมดอะไรเงี้ยอันนี้คือความคิดของเขานะนะคะ นะแค่คำพูดหวานๆหยอดนิดนึงอ่ะคุณก็ยอมละอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเกิดสถานการณ์ที่ไปๆกลับๆในความสัมพันธ์นะคะ อยากจะอยู่ตอนไหนก็ได้อยากจะไปตอนไหนก็ได้อยากจะกลับมาตอนไหนก็ได้เพราะว่าคุณ เอาจริงๆเขามองว่าคุณเป็นของตาย นะคะ คุณรอเขาอยู่แล้วคุณอยู่ตรงนี้เพื่อเขาอยู่แล้ว นะคะ มันเลยทำให้เขาอะ ไม่แคร์นะคะจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของคุณเลย ทั้งที่คุณก็คอยประคับประคองประคบประหงมเขาตลอดนะคะแต่เขาไม่ได้แคร์คุณเลยเนาะก็จะประมาณนี้นะคะถ้าว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถ skip ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ไม่ต่างกับกันกับ Temperance เลยนะ6ถ้วย3ไม้เท้าไม่ต่างกันกับไพ่7ไม้เท้าเลยค่ะ7เหรียญเลยนะ ไพ่10ถ้วยนะคะและไพ่ The Moon ค่ะโอเค ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นมากๆในชาวราศีมีนลัคนามีนคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะมารู้สึกว่าในอนาคตเอาคำนะ เหมือนเดิมค่ะมันจะมีการกลับมาขอคืนดีกลับไปกลับมาตัวคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะรอคอยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะมาเมื่อไหร่เขาจะทำตามสัญญาแต่เขาก็อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปนั่นแหละค่ะไพ่เดอะมูนนะคะความสัมพันธ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงความสัมพันธ์มันจะติดติดดับดับ จะสว่างจะมืดจะคลึ้มนะคะ ก็อยู่ที่เขาเป็นคนควบคุมนะคุณทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอ นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะมันจะวนลูปอยู่แบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะไพ่คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician สมควรแล้วแหละที่ The Magician มันขึ้นมานะคะ8ดาบค่ะ1ไม้เท้านะคะและเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่าเขายังไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ คุณยอมรับได้ไหมอะว่าความสัมพันธ์ของคุณอะมันจะไม่คืบหน้า มันจะไม่มองมันจะไม่เห็นฟ้าเห็นตะวันอะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเหมือนกับถูกมัดตรึงอยู่ตรงเนี้ย นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงมองไม่เห็นอนาคต เราจะเห็นอนาคตได้ยังไงอะในเมื่อเขายังไม่มองอนาคตยังไม่เห็นเราในอนาคตของเขาเลยอะ นะไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะจงเริ่มต้นใหม่จงเดินออกมา มอง ตั้งเป้าหมายชีวิตของตัวเองค่ะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะมีเป้าหมายในชีวิตในเรื่องราวของความรักเป็นแบบไหนนะอยากจะแต่งงานกับคนที่ไปไปกลับกลับแบบนี้หรออยากจะแต่งงานกับคนที่ ปล่อยให้คุณรอคอยอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปแบบนี้หรอนะคะหรืออยากจะแต่งงานกับคนที่สม่ำเสมอกับคุณ หมายถึงดีสม่ำเสมอนะไม่ใช่แย่สม่ำเสมอนะ เป็นคนดีของคุณอยู่กับคุณในช่วงเวลาที่ทุกข์แล้วก็สุขนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่า เป้าหมายของคุณไม่ใช่ลักษณะแบบ คนที่ไปไปกลับกลับกับคุณเหมือนทุกวันนี้แล้ว นะคะ จงมองเป้าหมายของคุณนะคะแล้วก็ ตั้งใจนะคะที่จะไปถึงเป้าหมายให้ได้โดยเริ่มต้นจากการสตาร์ทจุดแรกเลยก็คือเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจากความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับแบบนี้นะคะแล้วก็ มองเห็นคุณค่าของตัวเองเริ่มต้นใหม่กับตัวเองให้ได้ก่อน นะคะสตาร์ทมันให้ได้ก่อน นะแล้วในอนาคตคุณอาจจะได้พบได้เจอกับคนที่ใช่ที่เป็นของคุณจริงๆนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ